ค่ะก็คือเจก็เป็นนักพัฒนาระบบนะคะ Continuous เอ่อ Improvement Specialist นะคะ base อยู่ที่อังกฤษเนาะให้เราก็เริ่มอยากจะมาทำออนไลน์นะคะปลูกตลาดแบบว่าคนไทยที่นี่นะคะก็เนี่ยค่ะก่อนมาเจอครูนิดหน่อยก็พยายามเลี้ยงทำเพจนะคะเป็นงานอดิเรกงานเสริมนะคะแล้วก็ทำงานหลัก full time ไปด้วยเนี่ยค่ะคือก่อนที่มาเจอครูนิดหน่อยนะคะ อืมต้องบอกก่อนเนาะอันนี้อาจจะไม่รู้ bias กันไปหรือเปล่า เพราะว่าก่อนที่จะมาลงคอร์ส mentor กับครูนิดหน่อยอะเป็นอะไรที่แบบคือชอบครูนิดหน่อยมาอยู่แล้ว ในสไตล์การสอนของครูนิดหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็ตามหน้าเพจมาแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมาเป็น mentor ของฉันให้ได้ แต่ว่าตอนนั้นเออครูนิดหน่อยยังไม่ได้เปิดเนาะคือตั้งใจเอาไว้แล้วว่าเราต้องการคนที่มีประสบการณ์แล้วเป็นในทางที่ทางเดียวกันให้มาเป็น mentor ของเราจนกระทั่งครูนิดหน่อยเนี่ยเปิดแล้วก็เลยดีใจมากเลยที่ได้เข้ามาแล้วมันก็คือเหนือเกินความคาดหมายคือตอนแรกแค่ต้องการคนมาไกด์อ่าก็คือแนะนำใช่ไหมคะแบบว่าประหยัดเวลาให้เราในการทำในสิ่งต่างๆแทนที่จะไปงมเข็มอะเนาะก็จะมันแบบว่าเร็วขึ้นแต่ที่เหนือความคาดหมายคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเป้าหมายเรายิ่งใหญ่ขึ้นขยายเป้าหมาย target ของเรามากขึ้นเราเราเห็น potential เราเห็นศักยภาพของเราแบบดึงได้ออกมามากขึ้นอันนี้คือที่เหนือความคาดหมายใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็แบบว่าคือทีมงานคือมีอะไรที่ support ที่แบบว่าเราไม่ได้ expect นั้นตอนแรกเราแค่นึกว่าจะมีแค่คำแนะนำแล้วก็ทิศทางช่องทางไหนไปถึงเป้าหมายเรา แต่ตอนนี้อยู่กับครูนิดหน่อยคือเป้าหมายขยายใช่ไหมคะมีทีมงาน support เราช่วยแล้วแบบว่าเราได้ใช้เวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น full service แล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแนวความคิดในการเราแบบวางแผนงานด้วยเนี่ยแหละค่ะที่หลักๆนะจริงๆมีเยอะกว่านี้อีก <laughs> ค่ะ สนุกมากแนะนำทุกคน <laughs> ที่ทำออนไลน์อยู่แล้วก็ยังไม่แน่ใจในทิศทางอยากจะให้มาที่นี่คือแทบไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบว่ารักแล้วชอบบริการแล้ว service ที่นี่มากเตรียมแค่เนื้อหามาใช่ไหมคะแล้วทุกอย่างมี set up หมดเรียบร้อยมันประหยัดเวลาเจมากๆค่ะคือเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นเลยซึ่งซึ่งดีมากๆที่มีทีมงานที่จัดพร้อมมาไว้เรียบร้อยแล้วพอมาถึงปุ๊บ set up เรามีหน้าที่สอนนะคะความรู้ของเราที่เราต้องการแล้วทุกอย่างออกมาแล้วเราก็ได้ Product ได้สินค้าของเราออกไปเลยทันทีโดยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรคือมันประหยัดเวลาชีวิตแบบว่ารวดเร็วคือขึ้นมากๆเลยก็คือจริงๆแนะนำสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีทิศทางหรือว่าจะไปทางไหนนะคะที่หาสถานที่นะแบบว่าที่เราสามารถแบบว่ามีแบบว่าสอนสดได้ก็คือแบบว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากฝากว่าคือเป็นการประหยัดเวลาถ้าเรามี mentor เนาะที่แบบว่าคนเขาแบบผ่านประสบการณ์ทางด้านนี้มาแล้ว ซึ่งครูนิดหน่อยเนี่ยผ่านมาหลาย stage จนแบบว่า success แบบว่าประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ แล้วก็ผ่านมาทุกรูปแบบมีนักเรียนมาเยอะจริงๆ คือมั่นใจตรงนั้นมากกว่าที่แบบว่าตัดสินใจมาคุยครูนิดหน่อย แล้วพอมาเนี่ยมันก็เกินความคาดหมาย แล้วมันก็ปรับทิศทางแนวทางแบบว่า target ของเราในการที่แบบว่าเราจะสร้างธุรกิจเองฟอร์มบริษัทเอง แล้วไปในทิศทางไหน set target คือแบบมัน full package มาก ๆ เลย คือก็คือแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะประหยัดเวลาใช่ไหมคะแล้วไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณอย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่า support ใช่ไหมคะเป็นมีพี่เลี้ยงตลอดไปกันยาวๆ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากนั่นแหละค่ะก็คือ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ